Set zero
บอลบอกเขาว่ากดปุ่มไหนอะกดปุ่ม
ครับ
หนึ่งปุ่มห้าปุ่มอะไรผู้หญิงจะไม่ค่อยเข้าใจไง เพราะว่าเข้าใจตัวเองไง
หรือตามภาษา
เราอุดเข้าไปปุ๊บ
ลองลองไปเสียบดูก็ได้
เนี่ยถ้าเกิดเราปิดมันปุ๊บมันจะขึ้นมา fault
อ่า
อืมอ่ะทีเนี้ย
แย่
พร้อมใช้งานแล้วก็แย่
แย่รู้เลย
เอาเอาหลบ
ติดเครื่อง
เร็วรู้รู้รู้
เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บหนึ่งครับหลัง อ่า โอเคแป๊บแป๊บหนึ่งนะ ลึกลึกที่สุด
ได้แค่นั้น
พอลูก
ใช้สองมือประคองตรงนั้นด้วยใช้สองมือ
ตอน
เขาจะดูด้วย
ตอนแหย่พี่ตอนค่อยจับจับตรงนี้เข้าไป
ใช่
ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราแหย่เข้าไปดันเนี่ยไอ้ปลายเนี่ยมันอาจจะหลุดเข้าไปในท่อรถเขา
โอเค
ตอนเราจับคือเราไม่ต้องกระทุ้งคือจับเข้าไปสุดแค่ไหนคือแค่นั้นแค่นี้จบ
แล้วก็วางกับพื้น
ใช่วางไว้
อ่าทีนี้เราก็ดูดูค่าครับ
รับค่าเลย
อ่า
มาแล้วเนี่ย มาแล้ว
CO ต้องไม่เกินเท่าไหร่
รถรถปีนี้จด
อันนี้ปกติใช่ไหม
ปกติไอ้
ดู CO กับ HC ครับ
ศูนย์จุดสามเจ็ด
จดทะเบียนตั้งแต่ปี 50 ค่า H
แล้วเราจะกดตอนไหนไม่เกินเรากดรับได้เลยค่ะ
ไม่
อันนี้หกสิบห้า
กดรับได้เลย
ใช่กดรับได้เลย
อ่าแล้วเราลองเร่งเครื่องแล้ว
จากว่า
ขึ้นไหม
อันอัน
คุณอานครับ
บอลบอลถ้าเราเร่งเครื่องแล้วมันขึ้นอีกไหม
รถใหม่ต้องมีเศษอะไรขนาดห้า
ห้ากับสองร้อย
CO ต้องไม่เกิน 2.5
อ่า
ค่า HC ต้องไม่เกิน 1,000
อ่า
ใช่
ถ้ามันเกินขึ้นไปแล้วคือ
ก็คือไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน อันนี้ศูนย์จุดสองกว่า
พุ่งเข้ามาปุ๊บให้ไฟเนี่ยมันพุ่งเข้ามาอยู่ตรงที่ว่าเป็นจุดเซ็นเซอร์จุดกึ่งกลางให้มากที่สุด
ไหม
อ่า
เราสามารถปรับ
ไฟต่ำกับไฟสูง
ปรับสเกลด้านบนนี้
เวลาเราปรับอ่ะ
ปรับสเกล ลองแล้วดูว่าไฟเนี่ย
อืม
ให้มันอยู่
ปรับมาดูไว้
ให้มันอยู่ในจุดในจุดที่ว่าไม่ไม่ต่ำกว่าเส้น
อืม
ให้แบบแสงที่มันพุ่งมาให้ไม่ต่ำกว่าเส้น
อืม
อ่า คือให้แสงพุ่งเข้าคือง่ายคือรูบนเนี่ยคือสเกลบนเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่เฉียงออกขวา
อ่า ไม่ไม่เบี่ยงเบนมาทางขวา
คือ ที่สังเกตแสงไฟมันจะ
เนี่ยเนี่ยแสง
เซ เซ
กลมๆอ่ะเป็นกลมๆใช่ไหม
ซ้าย ทีนี้ พอเราได้ตรงนี้แล้ว ให้เรามาดูสเกลตรงนี้
ซ้ายขวานี่ดู
อืม
หันหน้าหันหลังเข้ารถ
เราเราต้องยืนฝั่งนู้นแล้ว
เรายืนฝั่งนี้แล้วหันมานี้
อ๋อหันมา
ใช่
อ่ามีสาย
อ่า
อ่าไหนดูสิ
พอ พอเราได้ตรงนี้แล้วปุ๊บเรามาดู
มาเทียบ
สเกลตรงนี้
ตาราง เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวก่อนดู อ่ะ เท่าไหร่เอ่ย
ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่อันนี้ได้ศูนย์จุดสามศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ดูตาราง
ศูนย์จุดสามห้า
ดูตาม ใช่ไหม
ครับลูกศรจิ้ม
โอเค
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด
อ่า
เราก็จะเขียนค่า
ปรับแล้วพี่เมื่อกี้อยู่ที่ศูนย์ผมปรับมาให้ไฟอ่ะมันพุ่งเข้าจุด
ซ้ายขวา
จุดศูนย์รวมแสงมากที่สุด
ให้เราเอามาไว้ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เราจะ
ค่าว่าเราได้เท่าไหร่
คือเราเรา
เราดูข้างหน้า
เราดูไฟเราค่อยมาดูนี้ที่หลัง
ใบโน้น
เราดูให้ไฟ
เออ
เราดูให้ไฟเนี่ยมันมันเข้าเข้าจุดเนี่ยให้มากที่สุดก่อน
มีใบไหมคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ส่งให้
ไม่จะดูทำตอนนี้เลย
ไม่ตอนนี้เอากระดาษมาเขียนก่อนก็ได้ค่ะว่า
เออเออ
ไฟ
ทำเหมือนอันนู้นเลยเราจะได้รู้ตารางให้ให้เออ
ต่ำขวาต่ำซ้าย สูงขวาสูงซ้ายพี่
เออเออ
นั่นแหละ
พ่อกินไม่ได้
ก็คือในกรอบเนี่ยเนาะดูกลาง
ดูมุมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเขากำหนดไว้ไหมอ่า
แล้วไปเทียบกับค่า พอพอดูที่ตัวเครื่อง ใช่ไหมแล้วไปเทียบ
บังเอาบัง
คือคือขั้นแรกอะเราเราต้องเราต้องดูดูให้แสงมันพุ่งพุ่งเข้ามาในนี้ก่อน ให้แสงพุ่งเพราะว่าจุดรวมแสงคือให้มันอยู่เหนือเหนือเส้น
อืม
ให้มันอยู่เหนือเส้นแนวระนาบ
อืมเดี๋ยวดูเส้นระดับหน่อยนึง
อ่าอยู่เหนือเส้นแนวระนาบนิดนึง แล้วก็เราก็มาดูดูสเกลตรงนี้ที่เครื่อง
อืม
แล้วก็ไปเทียบกับตาราง
ลูกศรชี้
อ่ามีลูกศรชี้
ค่าปกติ
ศูนย์จุดหนึ่ง
มันควรจะ 0.3 ใช่ไหม
เรามือดัน
เราปรับเอง
ด้าน
ให้มันอยู่ช่วงกลาง
เราต้องปรับ
เนี่ยเรามือดัน
ที่เมื่อกี้เขาบอกว่ามันควรจะ 0.5 ถึง 4อะเหรอ
เพราะเราหมุนนี่นี่มันมันจะมาตรง
เออ นี่มันขยับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเออนี่นี่นี่
อ๋อ
เอออ่าอ่ามันจะไม่ได้จุดโฟกัสแล้ว
อ่าอันนี้อันอันนี้อยู่เหนือเส้นแล้วใช่ไหมเราก็ปรากฏว่าค่าความเข้มของแสงเท่าไหร่
เดี๋ยวเมื่อกี้ไหนลองไม่กดดิ
ตาตารางไฟ
กดค้างไว้ครับ
คือเกณฑ์ของไฟสูงจะอยู่ที่ศูนย์ไม่เกิน 0.5
อืม
อ่า จะอยู่นี้ไม่เกิน 0.5
ส่งให้หน่อยนะ
เวลา
เพราะว่าถ้าสูงกว่านี้มากมันก็จะแยงตารถคันตรงข้ามเพราะฉะนั้นค่า
ใช่ แยงตา
standard
เป็นค่า
คือค่า
พี่บอลนะอ่าโอเคอ่าอันนี้สว่าง
แล้วต้องกดตรงไหน
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
ศูนย์จุดสามต้องใส่เป็นค่าศูนย์จุดเจ็ดมีติดที่เครื่อง
ใช่ อ่า แล้วทีนี้การดูค่าความเข้มแสง
อืม
คือเราเราไม่ได้ดูมุมตรงนี้แล้วเรากดดู
กดดู
เฮ้ยขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่
อืม
เราเขาให้หาค่าสูงสุด พี่กดสวิตช์ค้างแล้วพี่ก็เลื่อน เลื่อนดูว่าค่าสูงสุดอยู่ตรงไหน
สองจุดสองหนึ่ง
สิบสี่
แล้วเรารู้ได้ไงว่าสูงสุด
อ่า
หมุนดู
อ่าหมุนเราก็หมุนไล่เรื่อย
อ่า
มันจะมีอ่า
ยี่สิบเอ็ด
หมุนจนหมุนไม่ไปหรอ
ยี่สิบสอง
หมุนจุดสูงสุด
ยี่สิบสองจุดห้าเมื่อกี้
อ่าปึ๊บอ่ายี่สิบสองจุดห้าเราได้ยี่สิบสองจุดห้าเราก็
ยี่สิบสองจุดเจ็ดเมื่อกี้
เราก็บันทึกเราก็บันทึกเข้าไป
อืม
ยี่สิบสองจุดแปด
บางทีเราเลื่อนไปเลื่อนมา
อืม
คือเอาค่าแบบหยาบหยาบๆอ่าใช่อ่าเอาสมมติได้ยี่สิบสองจุดแปดพี่เขียนยี่สิบสองจุดแปดไป
ให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อย ตรงไหน
ค่าความเข้ม
ความเข้มของแสง
อันนี้พี่ใส่ยี่สิบสองจุดแปดอันนี้พี่ใส่ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดอันนู้นยี่สิบสองจุดแปดข้างหลังค่าความเข้ม
องศา
เดี๋ยวนะบอล
ค่าเบี่ยงเบนก็คือองศา
ไง
ไฟต่ำเราต้องดู V cut
คือยังไงวีคะ
ไฟไงเห็นไหม
เมื่อกี้มันเป็น
เงาเงา
มันจะเป็นเงาไฟ
ถ้าเป็นต่ำอะพี่
มันจะวีเสมอใช่ไหม
อันนี้คือไฟต่ำนะ
นั่นน่ะ
เขาบอกว่าเป็นวีคัต
ต้องเอาดำ
ตัวเงาเห็นไหม
เอาเงาดำ
เงาข้างบน
ให้ถึงเส้น
มาอย่างเงี้ยเห็นไหม
ให้ถึงเส้น
เห็นไหมแล้วมันก็จะไปอย่างนี้เลย
อ่า
ให้ถึงเส้น
นี่ไหม
ให้ถึงเส้นใช่ไหมอ่าได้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 อยู่
ได้อยู่นะ
ก็คือที่ว่ามันจะมีเส้น
ไฟต่ำก็อยู่ใต้เส้น
อ่ะ
วีวี
เมื่อได้ค่านี้แล้ว
อยู่ด้านบนอ่ะ
เมื่อได้ค่านี้แล้ว
0.7
ศูนย์จุดเจ็ดองศา
ร้อยละศูนย์จุดเจ็ด
จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือร้อยละนะร้อยละ
เดี๋ยว อันนี้องศาหรือเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ร้อยละร้อยละร้อยละศูนย์จุดเจ็ด
เราจะเอาเราจะเอาร้อยละนี่ไปเทียบกับ
ตารางองศา
เปอร์เซ็นต์ไอองศา
อ่าได้ศูนย์จุดสี่ศูนย์องศา
ได้ศูนย์จุด
อืม
สี่ศูนย์
อันนี้มันได้ 0.7 ใช่ไหม
อืมแล้วก็เทียบมาตรงนี้
ได้ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์จุดเจ็ดได้ศูนย์จุดสี่ศูนย์องศา พี่ต้องกดลงล่าง
อ่า
ไฟต่ำอันนี้
เมื่อเช็คความเข้มแสงเนี่ยจะไม่สนใจองศาแล้ว
เราไม่ดูองศา
ไม่ไม่สนใจอะไรแล้ว เอาแค่
เราหาความ
ว่าความเข้มของหลอดไฟหลอดเนี้ยมันสว่างเท่าไหร่เราหมุนหาเลยเอาให้เลขมันเยอะที่สุด
อ๋อ คือเราหมุนหาให้มัน
ใช่ให้มันเยอะที่สุด
อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์เลื่อนมาฝั่งนี้หน่อย
อ่า โดยที่เราไม่ต้องสนใจสเกลตัวนี้
อ่าไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว เห็นเห็นจุดดำๆไหมครับ จุดดำๆในแป้นสีขาวอ่าจุดดำๆนั่นคือจุดที่แสงจะผ่านไปได้
อ่า อ่า
แล้วก็ไปเข้าเครื่องคำนวณค่ามานี้
อืม
เออนะครับ
ก็ ก็หมุนหมุนไปให้มันได้ค่าเยอะที่สุด
ที่ผมที่ผมหมุนอยู่ในมือผมเนี่ยเห็นสีขาวมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไหมครับ
อ่า
เห็นสีขาวมันเลื่อนไหมเออนั่นแหละ ก็คือก่อนหน้านี้เราสนใจเรื่องพวกนั้น ถ้าวัดอะไรเขียนค่าหมดแล้ว ถ้ามาดูค่าแสงไม่ต้องสนใจแล้วหมุนหาแล้วก็มาดูเลขนี้เยอะที่สุด
สมมุติว่าได้ 5.0
อ่า
อ่า 5.0 เยอะสุด
เดี๋ยวอันนี้คือเราหมุนตั้งตั้งแต่จนกว่ามันจะเข้มที่ที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ามัน
น้อยจัง
น้อยจังไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
มันต้องไม่ต่ำกว่าหก
หกจุดสี่
หกจุดสี่
อืมนี่ไม่ถึงอ๋อไม่ผ่านนี่อันเนี้ย
ก็ไฟไม่สว่างไง
อ่านี่เดี๋ยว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 อันนี้ได้ห้านะอะ
วัดจริงๆนะ มันต้องติดเครื่อง
ใช่
ต้องติดเครื่องวัด
อันนี้คือหนวกหูกันไงก็เลย
มันต้องติดเครื่อง
แปลว่าค่าที่ได้ตอนเนี้ยคือ 6,800 แคนเดล่า
อืม ใช่ผม
ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์
อยู่ในเกณฑ์ไม่น้อยกว่า
โอเคอย่างนี้ก็ถือว่าผ่าน
ผ่าน
อ่ามีไฟสูง ก็ต้องวัดอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าที่ไฟสูงก็คือ 12,000แคนเดล่า
แล้วเปิดไฟสูงหน่อย
อ่า
อ่านี่ไฟสูงสว่างจ้าเลย
อ่า จุดรวมแสงนี่จุดรวมแสงเขา
โอ้ไฟสูงอย่าง
อ่า
นี้เลยอ่ะ
สี่สิบ
สี่สิบอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
สิบก็เป็น 40,000
สี่หมื่น
แล้ว
คุณจะเป็นกี่หมื่นก็แล้วแต่รวมกันเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ครับ
สี่แสนสาม
เออไม่เกินสี่แสนสาม
การแล้วอันนี้เราจำเป็นต้องหมุนอีกไหมหรือว่าเราเอาแค่นี้ก็พอแล้ว หรือว่าจนกว่าจะเจอที่
ที่เยอะสุด
ที่เยอะสุด
นี่แหละก่อนเลยเขาจะจิ้มเครื่องเรา
มีหรือเปล่า
ไอตัวไว้สอบเทียบหรือ calibrate ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมเทียบ
ถ้าถ้าไม่มีหรือว่าแตกก็ต้องสั่งซื้อใหม่
26.9
แผ่นละ
ตามนี้นะครับ
สามพันห้าร้อยบาท
โอ้โหลูกน้องผมวางเหมือนขนมปาท่องโก๋เลย
กล่อง นี้หมื่นหนึ่ง
กันเองเท่าไหร่วะ
กันเองแล้วครับสามพันถ้วนต่อแผ่น
คุณไปล้างกระจกเลยนะหาค่านี้
เอออันนี้ไว้หลักการยังไงเนี่ย
มันต้อง calibrate ทุกวันพี่
หลักการ calibrate ของมันคือเอา
อ่าฟังนะครับ
สอบสอบเทียบค่า
เดี๋ยวปีนให้ดูเลยนะ ในเนี้ยมันจะเป็นกระจกสองฝั่งกระจกเลนส์นูนๆเนี่ยสองฝั่ง
ครับ
ที่มันวัดค่าควันดำเท่านั้นเท่านี้ได้ เพราะว่าถ้าควันดำมากมันจะมาอยู่ตรงกลางแล้วเลเซอร์มันวิ่งวิ่งได้ไม่สะดวก
อ่า
ถ้าวิ่งไม่สะดวกเลขมันจะขึ้นเยอะ
อ๋อ
มันแสดงว่าควันดำ
ควันดำ
อ่าตัวนี้มันจำลองเป็นควันดำ
อ่า อ๋อ
อ่าจำลองเป็นควันดำคือมาคั่นกลางไว้
อ๋อไอตัวนี้ก็จะมีความมัวระดับ
ใช่ความมืดระดับหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ทดแทน
ใช่อ่าถ้าถ้าผมเอานิ้วผมแหย่เลยไม่ให้มันผ่านเลยมันก็ขึ้นเห็นไหมแปดสิบเก้าสิบเห็นไหมครับ เออ
จับดีๆเนี่ยเพื่อน
อ่า
แย่แย่ได้นิ้วนิ้วไม่ทะลุนะ
เอาเดี๋ยว ตรงไหม
แล้วเราจะรู้ได้เราแผ่นไหนมีทั้งสามแผ่น
นี่ครับ
มีเบอร์บอกเบอร์บอก
ค่ามันจะ
มีค่าบอกอยู่นะไม่ใช่
สี่จุดแปด
ไม่ใช่แหย่ไปมั่วๆนะ
มันจะมีค่าต่ำค่ากลางค่าสูง
คน คนที่เขาขายเครื่องให้เราเนี่ยเขาก็เขียนค่านี่ไว้
เขาจะให้มาครับ เขาจะไม่ขายนะ เขาจะให้ เขาจะแถมมากับเครื่องเขาจะไม่ขายให้พี่เด็ดขาด
สี่สิบห้าจุดเจ็ด
ถ้าบริษัทไหนขายไม่ต้องไปซื้อพี่
สี่จุดแปดอ่าบอกลบได้
แต่ถ้าชุดสอง
ใช่
บวกลบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ถ้าชุดสอง
เสียหายที่สองเสียตังค์
แต่ถ้าทำหายทำอะไรเงี้ย เสียตังค์แล้วซื้อเครื่องใหม่แถมให้
โอเคผ่านนะ
อ่าตัวนี้พี่พี่บอลเราเอา step แรกก็คือ
step แรก
อ่าพิมพ์ค่าสอง
กดกดโฮมค้างไว้ก่อน
ครับกดโฮทีหนึ่ง
อ่า แล้วก็เหยียบให้สุด
สมสมมุติว่ามันมันค่ามันเพี้ยนล่ะ ต้องเอาผ้าเช็ด
ใช่ครับ
ผ้าชะมัวเช็ดกระจก
แล้วก็เช็ดข้างล่างเลยนะ
เนียนครับ
แล้ว
เพราะว่าฝุ่นอ่า
เอาอย่างเนี่ย
เอาเลยถูกถูกแล้วถูกแล้ว
จานใหญ่นิ้วเนี่ยล็อกเลยนะ
เอาเลย
มา
อ่าค่าล็อกค่า
สมมติสมมตินะ สมมติผมเหยียบรถแล้ว มันได้เท่านี้ปึ๊บอ่าไงต่อ
อันนี้รอบแรก
ปิ้นเลย
ปั๊บ
อ่ารอให้มันปิ้นออกมาแล้วก็กดโฮมค้างไว้เหมือนเดิมเพราะตอนนี้เพิ่งทำ WI ไป
ปั๊บอ่าอันนี้คือครั้งที่หนึ่งตรวจเสียงเนี่ยเราจะตรวจอยู่สองครั้ง
คนทำคนทำ
อันนี้เหมือนเดิม
คนดำกดกด
กดโฮมค้างไว้อีก
อ่าแล้วกดอีกทีนึง
กดอีกทีให้มันล็อก
อ่าแล้วก็เบิ้ลเครื่อง
ลวดตัวเส้นที่ควันดำๆมา
เบิ้ลเบิ้ลเครื่องสุดฤทธิ์เหรอ
อ่า
อืม
ใช่ครับ
สองกดปิ้น
กดสุดกดสุดแล้วก็ล้างอย่าไปแช่นะ
เดี๋ยว ในการตรวจควันดำตรวจได้เฉพาะรถดีเซล
ใช่
เบนซินไม่ต้องไปตรวจ
ครับ
ต้อง
รอบเครื่องเท่าไหร่นะ
สุดครับ
สุดเลยเหรอ
ค่อยๆเหยียบพี่ค่อยๆเหยียบ
สุดคันเร่ง
สุดคันเร่งครับไม่สุด
แล้วเหยียบให้จมเลยนะ
ไม่ใช่นี่ใส่ข้างนี้ก็คือ
ใส่ค่ายี่สิบเก้าครับดูหน่วยเปอร์เซ็นต์ครับ opacity peak ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่
โอ้โห แต่หน้าจอที่มันมีตั้ง M ลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ RPM องศา C มันมีเยอะอะไรมากกว่า
ตอนนี้ครั้งที่หนึ่งพร้อมยังปั๊บ
ครั้งที่หนึ่ง
มาถามว่าเฮ้ยกดครั้งที่หนึ่งเนี่ยรถคุณพร้อมยังก็มันเครื่องเออปั๊บ
สิบจุดเจ็ด
ปึ๊บครั้งที่สองพร้อมยังครับแบบแบบไทยนะอ่าพร้อมแล้วครับเออปึ๊บอ่าเรียบร้อย
เซต
เสร็จ
ฟอ fail
fail
เกิน
ไหมเออไม่ผ่านก็คือมันเกิน 30 ที่เราตั้งไว้แต่นี่คือมันจะ auto ให้เราเลย
step นี้ auto ให้เรา
อ่าหรือว่าเราทำใหม่
อ่ากด save เลยพี่
ครับ
เดี๋ยวจารย์และในความเป็นจริงเนี่ยในเมื่อวัดค่าทึบแสงเนี่ยค่าที่ผ่านคือ 45 องศาไอ้45 ถูกไหมครับ
ตอนนี้สามสิบครับ
ณตอนนี้เหลือ 30
กฎหมายห้ามเกินสามสิบพี่
สามสิบครับพี่
ไม่อันนั้นกฎหมายเก่าต้องพูดนี้ก่อนตอนนี้กฎหมายปัจจุบันห้ามเกิน 30
ถ้าเกิดมันขึ้น fail งี้ปุ๊บต้องออก
คือคือในข้อสอบอะ 45 ถูกแล้ว
เออ
แต่แต่ตอนเนี้ยมันปรับกฎหมายมาเป็น 30 แต่แค่ในข้อสอบมันไม่ได้อัปเดตเฉย เหมือนเรื่องค่ามลพิษอะไรเงี้ย
อืมอืม
ที่ที่แบบว่าพวก PM 2.5 มันเข้ามาเขาเลยปรับกฎหมายใหม่
แล้วถ้าวัดกระดาษก็ก็ต้องลดลงเหรอ กระดาษเหมือนมันห้าสิบ
ใช่ ลงมาเหมือนกัน
ตอนเนี้ยกระดาษอยู่ที่เท่าไหร่
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องกระดาษ
อ่า แต่ว่าเราวัดทึบแสง
ใช่ เพราะตัวเนี้ยมันใช่
ไม่มีกระดาษ
เพราะกระดาษมันต้องเอาออกมาถอด
แต่ว่า
ใช้ประมาณปีสอง
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไม่เกินห้า
ก็จะมีพวกตลอเก่าๆก็ยังใช้แบบระบบกระดาษเก่า
อันนี้ก็คือเหลือแค่สามสิบ
เพราะเพราะเรื่องของ PM 2.5 มันเข้ามา
อ๋อ
เขาก็เลยต้องเขียนกฎหมายใหม่
คือคือ
แต่เอาจริงๆ
มันจะบอกว่าเคสที่หนึ่งเท่าไหร่.
ไม่ได้